เทศบาลตำบลบุสูงอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของอำเภอวังหิน อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอวังหินประมาณ เจ็ด กิโลเมตร มีเนื้อที่โดยประมาณ สี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร มีจำนวนหมู่บ้านทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบสอง หมู่บ้าน มีจำนวนครัวเรือนจำนวนทั้งสิ้น สองพันหกร้อยห้าสิบหก หลังคาเรือน มีประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบเจ็ด คน เทศบาลตำบลบุสูงได้มีนโยบายมุ่งเน้นในการสร้างความเจริญให้แก่ท้องถิ่น และสร้างความผาสุกให้กับประชาชน ซึ่งนอกจากจะดำเนินการในด้านโครงสร้างพื้นฐานแล้ว ยังมุ่งเน้นในด้านสุขภาพและการควบคุมป้องกันโรค เช่น ส่งเสริมให้มีการออกกำลังกาย การตรวจสุขภาพประจำปีของทุกกลุ่มวัย ทุกกลุ่มอายุ การป้องกันและควบคุมโรค การลดและคัดแยกขยะจากต้นทาง และอีกกิจกรรมต่างๆมากมาย เป็นกิจกรรมที่สร้างให้กับชุมชนก็คือ การกำจัดสิ่งปฏิกูลอย่างเป็นระบบ โดยความคิดริเริ่มจากผู้บริหารนายสุวัฒน์มนูนายกเทศมนตรี เนื่องจากได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้นจากการกำจัดสิ่งปฏิกูลที่ยังไม่ถูกสุขลักษณะ เนื่องจากนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการจัดให้มีส้วมราดน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สี่สิบ ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จ ประชาชนทุกครัวเรือนมีและใช้ส้วมราดน้ำครบ แต่เมื่อส้วมเต็มแล้วต้องอาศัยรถดูดสิ่งปฏิกูลของเอกชนที่เข้ามารับจ้างแล้วนำสิ่งปฏิกูลไปถ่ายเททิ้งโดยไม่ถูกวิธี ซึ่งไม่ใช่การกำจัดที่ถูกวิธี นี่คือที่มาของปัญหาที่ตามมา เทศบาลตำบลบุสูง โดยนายกเทศมนตรีตำบลบุสูง จึงได้มีโครงการสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลแบบลานทรายกรอง เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว นอกจากจะสามารถจัดการเรื่องการนำสิ่งปฏิกูลที่ทิ้งเรี่ยราดแล้ว ยังเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคหนอนพยาธิ โดยเฉพาะพยาธิใบไม้ในตับ และโรคติดต่ออื่นๆ และผลพลอยได้คือได้นำกากจากสิ่งปฏิกูลมาใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรด้วย ซึ่งเป็นการลดต้นทุน และก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพสูงนะครับ โดยมีคำกล่าวว่าขนาดวัวควายกินหญ้าเรายังเอามูลมาทำปุ๋ย มนุษย์เราคนเรากินอาหาร ที่มีทั้งโปรตีน ทั้งไขมันผักผลไม้ที่มีคุณภาพมากกว่าสัตว์ จากนั้นเทศบาลตำบลบุสูงจึงได้มีรถดูดสิ่งปฏิกูล และก่อสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลแบบลานทรายกรอง ขนาดความกว้าง ห้า เมตร ความยาว สิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งเมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร จำนวน สิบ ช่อง โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างจำนวนทั้งสิ้น สองแสนสามหม มื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสอง บาท โดยตั้งอยู่ที่บ้านหนองไผ่หมู่ที่สามตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ แต่ก่อนที่จะสร้างระบบบำบัดสิ่งปฏิกูลได้นั้น ก็จะต้องมีการวางแผนกันอย่างเป็นขั้นตอน เนื่องจากต้องสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ที่จะต้องสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูล โดยมีการประชาคมกับพี่น้องในบ้านหนองไผ่หมู่ที่สามและพี่น้องในบริเวณใกล้เคียง โดยได้รับความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่จากศูนย์อนามัยที่สิบจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งนำโดยอาจารย์ชัยไลช่างดำและคณะได้มาให้ความรู้คำแนะนำด้านต่างๆ ตามหลักวิชาการ ทำให้พี่น้องประชาชนชาวบ้านหนองไผ่มีทัศนคติ ที่ดีต่อบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูล จากนั้นเทศบาลตำบลบุสูงได้จัดอบรมให้ความรู้ แก่คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเจ้าหน้าที่และแกนนำหมู่บ้าน และชาวบ้านหนองไผ่หมู่ที่สามโดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดศรีสะเกษและได้ไปศึกษาดูงานที่เทศบาลตำบลตองโข อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ซึ่งได้รับการต้อนรับจากนายกเทศมนตรีตำบลตองโขและคณะอย่างดียิ่ง ซึ่งจากการศึกษาดูงานบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลเทศบาลตำบลตองโขทำให้ทุกคนได้รับความรู้และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีเยี่ยม โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานคือ หนึ่ง ประชาชนมายื่นคำร้อง จากนั้นเจ้าหน้าที่จะออกไปดำเนินการดูดสิ่งปฏิกูล สอง เมื่อดูดสิ่งปฏิกูลเสร็จแล้ว ก็นำไปถ่ายเทลงบ่อกำจัดสิ่งปฏิกูล และ สาม ตากแดดให้แห้งประมาณ สิบห้า วัน เพื่อฆ่าเชื้อโรคและหนอนพยาธิ จากนั้นเก็บกากตะกอนมาบดและบรรจุถุงไว้ใช้ และไว้จำหน่ายในคราวต่อไป